สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ คือเก่าเหมือนเดิม อ่อมเขียดโมจ้า อ่อมเขียดอีโมตัวใหญ่เป็นตัวตัว ใส่ผักขี้ขม อืม ขมอม ลูกโดดก็มี อืม ผักอีเลิศใบชะพู ลูกโดด เกลือเกินพี่น้อง ผักชีต้นหอม ตำหอมตะไคร้พริก เกลือนี่ละ ลูกโดด ขอโทษขออภัยผู้บ่กินกบกินเขียดเด้อ หม้อน้ำปลาร้า หอมข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ก็สิปรุงใส่ข้าวคั่วนำ เก่าเนาะพี่น้อง แซ่บ เต็มหม้อ อีกคนเข้ากรุงเทพ บ่ได้กินข้าวนำกันมื้อนี้ กลับมาเพิ่นก็อุ่นกินพี่น้อง สั่นก็กินข้าวโรงอาหาร แล้วแต่ <laughs> ลูกโดด หลังห้อง ผักนางอ่างหญ้า ผักเสริม ผักขาวตอง โหระพากะเพรากำลังงาม ยายหนิงเหน็บไว้ เห็นตัวเขียดบ่พี่น้อง เห็นแต่มือยายหนิงจ้ะ หนุ่มพักไว้พักไว้ แซ่บจ้ะ เอาเขียวตัวให้เบิ่ง ตัวใดใหญ่แน่ก็ตัดเครื่อง เอาขี้ออกแล้ว ยำได้เบิดตัว เหลืออยู่ในช่องฟรีซ เดี๋ยวยายหนิงมา ต้ม ซุปใส่หน่อไม้ส้ม เต้นโรงเรียนโรงเรียนพี่น้องจ้ะ สดสด น้ำร้อนลวกแล้วก็คั่ว ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ ก็สิรู้ บางคนบ่กินก็ เฮ็ดบ่เป็น เว้าง่ายๆซะพี่น้อง กบอึ่งเขียด ผู้เพิ่นบ่กินนี่เพิ่นสิขี้เกียจเด้อ สำหรับยายหนิงก็โอ้ย <coughs> แค่ต้มส้มกบส้มเขียด อึ่งแม่ไข่เนาะ จักหน่อยเนาะ ฝนตก เดือนห้าเดือนหก ยามนี้ก็หาปลาไหลหากบไง ผักหวานน้อยกำลังปรุง ขุดเบ้า แต่ว่าก็ ของป่าก็อยากหายาก บ่คือแต่เก่า เขาเจ้าลบเป็นไร่อ้อยเป็นนาเบิด โคกบ่ค่อยหลาย พากันแหย่ไข่มดแดงก็ พอได้สิต้มใส่ปลาพี่น้อง เพราะว่า ไข่ทันใหญ่แหม ขอบคุณกำลังใจ สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง ผู้อันที่โทรเข้ามาถามข่าวคุยกันก็ หลาย ให้กำลังใจ ผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สู้อดทน อยากกลับบ้าน มาทันได้ได้ พี่น้องคือสิรู้ดีเนาะ เพราะโรคโควิด โควิดเป็นเหตุ อืม ข้าวคั่ว แซ่บหอม คั่วตำเองจ้ะ ข้าวคั่วพริก คั่วแล้วใส่กระปุกหรือมัดใส่ถุงไว้ ยามกินก็ค่อยเอาออกมา ร้อน เอฟ ซี ผู้ที่มาแล้วก็มีนะพี่น้องจ้า กักตัวสิบสี่มื้อ เฮ็ดให้มันถูกต้องเนาะ ไปไสมาไสก็จะได้สะดวก ปลอดภัยต่อสังคม ปลอดภัยต่อส่วนรวม ปลอดภัยต่อตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัว โบย ขัวคักจ้ะ ตลาดยายหนิง แต่ก่อน ขายได้ห้ามื้อ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ทุกๆวันบ่มีวันหยุด บัดนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องจ้ะ ยี่สิบสองกุมภา เริ่มแม่นหยังบัดติ วันจันทร์หยุด ในตลาด เจ้าสิมีทางเข้าทางออก มีผ้าคลุมรอบเบิด แต่ว่ายายหนิงอยู่ห่างประมาณ สองร้อยเมตร ขายได้ปกติทุกวัน แล้วก็ ลูกค้าเพิ่นก็จะรู้เด้พี่น้อง เจ้าจะบ่นั่ง ซื้อแล้วก็ไป ค้าขายง่ายมือ มือได้มือบ่ แต่ก็เป็นอาชีพประจำยายหนิง ถ้ามันกลับไปอยู่บ้าน เป็นแม่ค้าคือเก่า วางแผนไว้ อาจจะกลับมกราหกห้า ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง พี่น้องจ๊ะ ไปเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาเพราะว่ายายหนิงบ่ได้อยู่ในบ้าน ไปอยู่สวนยางกกเมืองศรี แต่มันก็ตดติด ติดพี่น้องจ๊ะ เพราะมันตดเนี่ย ติดถนน ใกล้เชนอ้อย ก็สิไป เป็นแม่ค้าคือเก่า อืม ไปดีครับ เคยค้าเคยขาย สะดวกสบาย น้ำไฟ แต่ก็บ่ได้อยู่ในบ้าน พากันออกไปอยู่ข้างนอก พูดเรื่องอนาคต วางแผนไว้เนาะพี่น้อง บ่มีไผถามหรอก เดี๋ยวเว้าให้ฟัง เผื่อบ่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว หน้าที่การงานกบเมืองศรีก็ มีการโยกย้าย คอยติดตามพี่น้องจ้า สิไปสิมาจั่งใด จะค้ำก่อน น้ำขมอำลำ ขมแบบแซ่บๆแหมพี่น้อง ส้มใส่ปลา มีไข่มดแดง แซ่บ ลวกกินกับป่นกับแจ่วสำหรับผักขี้เขียดขี้ขม บางหม้องก็เอิ้นบ่คือกัน ผักสีเสียด <laughs> ไทยเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องจากติดตามรับชม แล้วก็ให้การต้อนรับด้วยดีเสมอมาพี่น้องเก่าใหม่ก็ ให้กำลังแรงใจกันจังซี่ตลอดไปลาพี่ละน้องนะคะสวัสดีค่ะ